คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในบรรยากาศงาน Thailand Zocial Award สองพันสิบหก ณ โรงละครอักษรา King Power ค่ะ ซึ่งนี่เป็นงานประกาศผลรางวัลสำหรับคนออนไลน์แห่งแรกของประเทศไทย บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ตามดิฉันเข้าไปเลยค่ะ
ภายในงานได้รับความสนใจจากแบรนด์และองค์กรชั้นนำที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารับรางวัล สาม ประเภท ได้แก่รางวัล The Best Social Award จำนวน แปด รางวัล รางวัล Top Social Award จำนวน เจ็ด รางวัล และครั้งแรกกับรางวัล The Most Popular Brand Awards โดยหนึ่งในพรีเซนเตอร์ขวัญใจมหาชน อย่างก๊อตจิ จากบริษัทปตทจำกัดมหาชน ก็ได้รับรางวัล The Most Popular Brand Online อีกด้วย
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ Thailand Zocial Award สองพันสิบหก นะคะที่ที่ได้เห็นความตั้งใจของปตท ที่เราได้นำเอาตัวก๊อตจิเนี่ยเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับผู้บริโภคค่ะเราก็ต้องการให้ทั้งเด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยรับรู้ได้โดยง่ายนะคะ
เตรียมโหลดสติกเกอร์ไลน์ชุดใหม่ได้เร็วๆนี้ค่ะ